วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทานร้านอาหารอิตาเลียน homemade แนววินเทจกันค่ะ เป็นร้านที่ดูดีมากๆอีกร้านหนึ่งเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทั้งบรรยากาศการบริการ อาหารทุกอย่างคือลงตัวสุดๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าร้านชื่ออะไร ร้านมีชื่อว่า House of Tango ค่ะ อยากมาแนะนำสาวๆ หรือคู่รักที่อยากจะมาดินเนอร์ บอกเลยนะคะว่าร้านนี้เป็นตัวเลือกที่อยากให้มาลองกันจริง ๆ ร้านของเขาจะอยู่ที่เจริญกรุง 107 แยก 44 แขวงบางโคล่เขตบางคอแหลม ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยค่ะ เป็นหมูอีเบริโกกับซอสไวน์แดง เนื้อของเขาเนี่ยหนานุ่มอบด้วยซอสไวน์แดง และหุ้มด้วยแป้งพายกรอบ เมนูที่ 2 จะเป็นคาปาโชเนื้อค่ะ เป็นเนื้อสันในออสเตรเลีย จานต่อมานะคะ จะเป็นแซลมอนเพสโต้คาปูชิเอส่วนจานนี้จะเป็นเป็ด confit เป็นเป็ดออร์แกนิกค่ะ แล้วก็จานนี้ชอบมาก เป็นสปาเกตตี้ปลากระตัก burrata รสชาติจะออกมันๆ เป็นอาหารที่ไม่ยุ่งยากแต่ทำออกมาได้น่ารับประทานสุดๆ ต่อไปก็จะเป็นสลัด burrata กับ Parma ham ค่ะ มาถึงจานที่ 7 แล้วนะคะ เป็นเพสโต้เพนเน่ มีรสชาติเข้มข้นของใบโหระพาสด และกระเทียม นอกจากได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วนะคะ เขายังมีจุดถ่ายรูปมากกว่า 20 จุด นับตั้งแต่ทางเข้ามาเลยค่ะ ส่วนร้าน House of Tango นะคะ จะเปิดวันอังคารถึงวันศุกร์5โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ ส่วนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ จะเปิดตอนเที่ยงถึงบ่าย3แล้วก็ช่วง 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม ใครที่อยากมานะคะ แนะนำต้องจองคิวก่อนนะ แล้วลองมาทานร้านอาหารที่ไม่เหมือนใครกันดู แล้วมากันเยอะๆนะคะ